โอเค คุยกติกานิดนึงเลยครับวันนี้ solo tournament เราจะมี4รอบโดดนะครับ
ครับผม
ซึ่งจะแบ่งเป็น 2-2 นะครับ เดี๋ยวรอบแรกเนี่ยผมจะนับสัญญาณให้จะมีช่องให้สัญญาณด้านบนเห็นไหมครับ มันจะเป็นห้องเทคด้านบนนะครับ ผมจะนับ 10 ไปถึง0พอ0ปุ๊บก็กดพร้อมกันได้เลย
ครับ
นะสำหรับ2ทีมนี้โอเค
อ่าครับ
ส่วนเกมที่2เนี่ยคือถ้าจบเกมแรกไวทีมพร้อมก็กดต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องให้นับแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเจอ hack ในด่าน final นี่สามารถที่จะรีได้เลยแต่ขอให้เล่นจนจบก่อนจะได้มีคะแนนครับ เอาไว้แบบเขียนหลังบ้านประมาณนี้ว่าเกมที่เราเจอ hack ใน final เราได้คะแนนเท่าไหร่เอาไว้ค่อยว่ากันไว้เฉลี่ยคะแนนประมาณนั้นฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วน รอบ3กับรอบ4เราจะเล่นคนละแบบกันนะครับ รอบ3รอบ4เราจะเล่นแบบตีกันเอง
โอ้
รอบ1รอบ2นี่คือช่วยกัน รอบ 3รอบ4นี่คือชิงความเป็นหนึ่งในทีมกันเองว่าใครจะได้คะแนนมากกว่ากันสำหรับทีมเชอรี่
อ๋อ รอบสามรอบสี่ก็คือตอนที่เริ่ม3
ประมาณนี้
ทุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะมานับให้อีกทีหนึ่งครับตอนรอบ3 ผมจะมานับแค่เกม1กับเกม3เท่านั้นครับ
อ๋อครับ อ๋อ
มีคำถามสงสัยไหมครับ4ท่านทีมเชอรี่
ถ้าสมมุติ
อ๋อ รอบสองทุ่มได้ปะ
ว่าไง
ยังไงเหรอพี่รอบสองทุ่ม
อะไรนะ รอบ 2คือถ้าพร้อมรอบ2 ทุ่มเดี๋ยวรอพี่แป๊บ
กดสี่คนเลยไหมหรือว่าไง
ใช่ใช่กดพร้อมกันต้องตีกันอ่ะ
อ๋อกดตี้กันสี่คนถูกไหม
แล้วถ้าเกิดเจอโปรตั้งแต่ ตอนแรกรอบแรกๆแล้วมัน
ตอนแรกไม่เป็นไรครับผมผ่านไปก่อนเราจะไว้ว่ากันใน final ฮะ
แล้วถ้าเกิดเราโดนผลักตกอะครับ
ถ้าเจอ รอบแรกนี่ไงก็มันเป็นผักตกก็เอาไว้รีได้เลยครับผมมันมี2กรณีที่รีได้ครับ
อ๋อก็คือเพื่อนคนอื่นก็คือออกตามมาได้เลยหรือว่าไงครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าเจอโปรในรอบ final แบบสามรอบติดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าแบบซวยจัด
ก็คงน่าจะตีหนึ่งอะครับพี่บ่วง
เกตแคสป่ะพี่
จริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่เข้ามายังอ่ะ
เอากดออกกดออกกดออก
ฮะ
พี่เดี๋ยวพี่ใจเย็น
แท้จริงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่าไม่ใช่ใช่ไหมโอ้โหเกือบกดออกแล้วเมื่อกี้ดีนะมันโหลดเกมก่อน
<laughs> ไม่เกตแค่มันเป็นชื่อด่านพี่บวง
อ๋อนึกว่า
อ๋อ
เกม crash เมื่อกี้ได้ยินว่าเกม crash
ได้อยู่ได้อยู่พี่บวงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จับมือเลย
เออ
fuck
อันนี้จับมือเลยจับมือได้อยู่ได้อยู่
คิดจริงๆนะเนี่ย ไอ้กูก็โลกตามไปจะกดออกอยู่แล้วเมื่อกี้
ที่จะไปกันหมดแล้วอ่ะเมื่อกี้
เกม crash
อะไรวะเนี่ย
ได้ได้เมื่อกี้ได้อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
เฮ้ยใครอยู่
อยู่หน้าว่ะ
โอเค
ข้างๆผมอ่ะ
ผมอยู่แถวหน้าอยู่แถวหน้า
ใครข้างๆผมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอยู่แถวหลังสุดเลย
ไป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 
ไป
ไปแล้ว
ไปไป
ไปแล้ว
อย่า
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยนำเนี่ยโอ้โหแก๊งเราโอ้โห
ไปแล้ว
ไปเลยโอ้
โอ้ยผมกระเด็นมาไกลเลย
เออ
โอ้
เดี๋ยว
พี่ได้กลับ
ผมกลับมาที่เดิม ผมกลับมาที่
เอ้ยผมที่หนึ่งผมที่หนึ่งผมอยู่ที่หนึ่งผมอยู่ที่หนึ่ง
ผมกลับมาที่เดิม โอ้ย
โอ้โอ้
ใครแป้งดึงกู
โอ้ยโอ้ย
โอ้น้องๆน้องๆก็หลั่งไหลเข้ามาโอ้
โอ้ยน้องๆหลั่งไหลอะไรของพี่วะ
ผมนำโด่งนำโด่งตามมาตามมาตามมา
สบายสบายสบาย top 10 top 10 top 10
พี่ตามอยู่พี่ตามอยู่ เฮ้ยโอ้โหทีมเราสบายสบายว่ะ
สบายสบาย
เออ
แบบว่าสบาย
สบายสบาย top 10
มากลัวสบาย
ทางที่ดีที่สุดคือทางตรงพี่
Go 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 เราไม่มีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทั้งสิ้น
อะไรวะ ไม่นะ ไม่นะ
ไม่นะ
เดี๋ยว เออ
เอ้ยถ้าเข้าที่หนึ่งได้แต้มเยอะกว่าเดิมผมเข้าแล้วนะผมเข้าแล้วนะ
เออ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เออ
โอ้ พี่เขาที่สองโอ้โหทีมเราต้องเอาเรื่องจัด
เจอกันเจอกันเจอกัน
โอ้ยผมที่สี่ผมที่สี่เฮ้ยดึงหาป้ามึงเหรอ
เข้าไปเข้าไปเลย ผมที่สามผมที่สาม
ไอ้
เอ้ยแล้วใคร
ผม
ที่สี่
แล้วทำไม
ที่สาม
ที่สี่
ใครป้าหายใคร
มีใคร
ผมที่สาม
ป้าหาย
ผมที่สามผมที่สาม
ใครดึงเพื่อน
เข้า
ผมที่
อยู่นะ
ยังเข้ายัง
สามพี่
ใครไปดึงเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะ
ผมที่สาม เออ มาดิ
เรา
มาดิ
เข้ามาเดิน
มาดิ
เอา
มาดิ
เดี๋ยวนะที่สามแล้วทำไมยังวิ่งไปวิ่งไปตอนนั้น
มาดิ เอาดิ เออ เออ
เมื่อกี้คุยมาแวบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเข้าไม่ทันนะเดี๋ยวเข้าไม่ทันนะ
เออ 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 เอาเอา
สบายสบาย pro player แล้ว
สวยสวยสวย
สบายสบายมันไม่นับแต้มคิวเหรอพี่ไม่ได้นับเหรอ
ไม่นับแต้มคิวมั้ง
นับแต่
ไม่
อัน
แน่นะแต้มคิวมันอาจจะมีผลกับแต้มก็ได้นะ
นั้นน่าจะคนละเกมนะ
คิว
อุ้ยนี่เนี่ยนี่ก็มาเป็นแก๊งไอ้นกเนี่ย
เฮ้ย โควต้า
น้องคนนี้ลูกรัวๆ
ร้อย
สบายสบายแต่แรกสบายสบาย
สบายครับ เขาตกกันยังอ่ะพี่
อืมน่าจะยังนะ
โอ้โหดอยู่นะ
เออใช้ได้เลยแหละเขาโหดเลยแหละ
ใครจะเป็นแชมป์วะพี่เดี๋ยวผมสละ ชีพให้
อ๋อคือในกรณีที่เราแบบเข้าไปรอบชิงสี่คนอะนะ
ก็
ให้แหบแล้วกัน
ให้เนฟก็ได้นะ
ไม่
อ๋อเนว
ให้เนฟ
โหยผมได้มงเยอะแล้วใครอยากได้ใครอยากเป็นแชมป์ไปเลยครับ
อ่า
เฮ้ยงั้นผมละกันผมน่าจะน้อยที่สุดแล้วว่ะ
เดี๋ยวกล้าไม่ถามพี่วงก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
พี่บ่วงเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ต้องใช้วงหรอกป้า
เฮ้ยด่านนี้เรามีสูตรเรามีสูตร
สูตรคืออะไรอ่ะ
สูตรอะไรอีกอะพี่
ลอกเพื่อนสูตรคือลอกเพื่อน
เราต้องยืน เราต้องยืนคนละสีเราต้องยืนคนละสี
อ่ะ ไม่ห
ยืนคนละสี
ลับตาพี่หลับตา
สูตรคือหลับตาเหรอ
หลับตาหลับตา
ยืนคนละสีมันช่วยเหรอ เดี๋ยวนะกล้วยส้มกล้วยส้ม
เอาก็
เชื่อผมสูตรคือลอกเพื่อน
<laughs> ลอกกันบ้าน
เอ้ยดูสับปะรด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  อุ้ยไม่ตกว่ะ
จำก่อนจำก่อนกล้วยส้มกล้วยส้ม
กล้วยกับส้มกล้วยกับส้ม
จำเอาไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จด
กล้วย
อันไหนอันไหน
เฮ้ยตรงนี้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 ตรง
อันนี้อันนี้ปะ อันนี้อัน
ต้องผมต้องผม
นี้ตรงนี้
นี้อัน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 นี้
ต้องผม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 ต้อง
มีคนหลอกครับอาจารย์อาจารย์มีคนหลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
แอปเปิล
เราต้องทีมเวิร์กก่อนอันนี้
เดี๋ยวนะไม่ใช่แตงโม
เฮ้ยผมอยู่องุ่นผม
รอบนี้เราทีมเวิ
กล้วยแตงโม
อยู่องุ่น
ร์กรอบนี้เราทีมเวิร์ก
องุ่นเชอรี่
ผมอยู่องุ่นผมอยู่องุ่นผมอยู่องุ่น
กล้วยแตงโมองุ่นเชอรี่
เชอรี่แตงโมองุ่นกล้วย
ผมอยู่
กล้วยแตงโมองุ่นเชอรี่กล้วยกล้วยกล้วย
ผมอยู่องุ่น ผมอยู่องุ่นผมอยู่องุ่นผมอยู่องุ่น
มะละกอมะละกอมะละกอ
องุ่นแตงโมส้มส้มส้ม
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
องุ่นผมอยู่ตรงองุ่นมาหาผมมาหาผม
อันนี้องุ่นตรงนี้องุ่นตรงนี้
มาหาผมตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ได้เออ
เอาอะ
ไอคนที่โดดมานี่กล้าใช่ไหมเนี่ยกล้าไม่ได้
พวกเรามันมืออาชีพ
<laughs>
จำทุกคนทุกคนกล้าไม่ได้จ
เดี๋ยวนะ แอปเปิลแตงโมกล้วยองุ่นเชอรี่
เชอร์รี่
แอปเปิลแตงโม
แอปเปิ้ล
แตงโม
กล้วยองุ่นเชอรี่
แตงโม
เชอร์รี่แอปเปิ้ล
ส้ม
แตงโมส้มแตงโม
แอปเปิลแตงโม
เชอ
ส้ม
กล้วย
รี่แอปเปิ้ล
แตงโมส้ม
องุ่น
แตงโม
เชอรี่แตงโมส้ม
เดี๋ยวนะเชอรี่ส้ม
เชอรี่แอปเปิ้ลแตงโม
แตงโมส้ม
เชอรี่
หายแล้ว
องุ่น
แอปเปิ้ลแตง เชอรี่แอปเปิ้ลแตงโม
แอปเปิลแตงโมกล้วย
เชอรี่แอปเปิ้ลแตงโม
องุ่นแอปเปิลแอปเปิล
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนวะ
เชอรี่แอปเปิ้
อันนี้แอปเปิลอันนี้แอปเปิล
ำ
ลแตงโม
อันนี้
อันนี้แอปเปิ้ลอันนี้
เชอรี่แอปเปิ้ลแตงโมเชอรี่
อันนี้แอปเปิลอันนี้
กูลอกกันบ้านกูลอกกันบ้าน
แอปเปิ้ลแตงโม เอ๊ะ
มะม่วงทุเรียน
พวกเราไม่แซงว่ะ โอ้ยหิว
สบายสบายเปล่าวะ
พี่เราเซียนเกินไปว่าพี่
นิ่มๆนิ่มๆเลย
ทีมเขาตกรอบไปยังอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่มีคนล่วงเลยเหรอ
ไม่มีเออว่ะ36 เหมือนเดิมเลยโอ้โหโคตรตึงเลยอ่ะ
เชี่ย
ไม่ได้แล้วต้องตั้งใจมากกว่านี้อีกนิดนึง
เป็นด่านอะไรวะเนี่ย ตามไป
โอ้โหแย่แล้ว
โอ้ย
ด่านนี้เราบางคนผลัก
เยอะนะคุณ ไม่ผมจะไม่แกล้งใคร
ดูจากการเล่นเกมนี้แล้วก็ไม่น่าจะสามัคคีนะพวกเราอะ
แกล้งคนอื่นเอาใครพี่เอาใครเอาใครเฮ้ยฮีโร่ปะผมจะเอาซุปเปอร์ฮีโร่เอง
ทีมผมอยู่ไหน
ซุปเปอร์ฮีโร่
ตัดมันก่อนตัดมันก่อนเลยซูเปอร์ฮีโร่ตัดมันก่อน
ฮีโร่ฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ย เอ้า ไอ้เจลลี่
ตีกันเลยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ไอ้เจลลี่ ไอ้เจลลี่
กูไม่เกี่ยวอะไรเจอกัน
ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ลงหนึ่งลงหนึ่งไข่ลง
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
สอง สองลงสองไปแล้วเฮ้ย
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ถ้าอยากจะมีชีวิต
ไม่เกี่ยว
ไอ้ซุปเปอร์
รอด
กูไม่เกี่ยว
กูไม่
ฮีโร่
กูไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่
มาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เมียเฉยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาดิเอาดิ ล่วงไปดิ
ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
ดิก็ล่วงไปดิ ดิ ไอ้เชื่อเพื่อนไอ้เชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน เชื่อเพื่อน
ทำไมกูเสียวกล้าตกจังวะ
อย่าไปจับ อย่าไปจับผม
เฮ้ยแล้ว
ไอ้สับปะรด
นับแต้มคิวนับแต้มคิวกล้าข้ามมาเลย
ตกไปกี่คนแล้ว
เฮ้ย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 มันจะฆ่าผมหรือเปล่ามันจะฆ่าผมหรือเปล่ามันจะ
นับแต้มคิว
อ้าวโดนผมโดนมันไม่ได้จับ
ฆ่าผมหรือเปล่า ฆ่าผมหรือเปล่า มันจะฆ่าผมหรือเปล่า
เฮ้ย
มันจะฆ่าผม
กูไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันจะฆ่าผมหรือเปล่า
มึงจำดีๆ
มันจะฆ่าผมหรือเปล่า มันจะฆ่าเฮ้ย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 
อย่าลากผมไป
กูไม่เกี่ยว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 อย่าไม่เอากูกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เฮ้ย ยูนิคอร์นยูนิคอร์น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซุปเปอร์ฮีโร่ตกแล้วตกแล้ว
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
สวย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 เอ้ย
ซุปเปอร์ฮีโร่ตก
วิ่งไปน้องวิ่งไป
เฮ้ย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 
เขาทะเลาะกันแต่ทำไมเหมือนมาลง
11 คนแล้ว11 คนแล้วอีก4 คนอีก4 คน
ไอ้สับปะรดไอ้สับปะรดพี่
อีก3 คนอีก3 คนอีก3คน
กูไม่เกี่ยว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 
ไอ้ สับปะรด
อดทน
สับปะรด
อีก3 คนอีก3คนก้าเฮ้ยคุย
สับปะรด ไอ้สับปะรดล่วงแล้วสับปะรดล่วง
สาม
คนเดียวอีกคนเดียว
ผักมันคน
เอาไว้
อีกคนเดียว
นึงผักมันคนนึง
ไม่มีพวกเรา
อีกคนนึง
ผักมันคนนึง
ไม่มีพวกเราแน่นอน
อีกคนนึง
อีก
ไหน
คนเดียวคนเดียว
คนเดียวผัก
มึงอยู่ไหน
คนเดียว
มันลงไปผักมันลงไป
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตกเนี่ย
ไอ้พี่ล่วงพี่ล่วงโอ้โหสุดท้าย
ใครตก
พี่ตก
พี่บวงไปผลักเขาเหรอ
จะไม่ผลักเขาตกเลย โอ้
เอ่อ
โอเค เราเสียทหารไปหนึ่งนายวะ
ที่ได้สี่มา ได้อยู่พี่ได้อยู่
ฝากด้วยครับผม ที่ไปต่อไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้แย่แล้วว่ะเอ้ยแพ้ไม่ได้นะ
โอ้ย
พี่แ
แพ้ตกหมดเลยนะถ้าแพ้เราตกหมดเลยนะ
แบบนี้นี่คือ
บ่งตำแหน่งแบ่งตำแหน่ง
แพ้เราเหงาเลยนะ
แบ่งตำแหน่งแบ่งโซนแบ่งโซนคนละโซนคนละโซน
ห้ามแพ้พี่เวลาจะหมด
ถ้าแพ้เราตกเราไปหมดเลยสามเลยนะ
ใช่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 
เฮียแย่ว่ะ
เฮ้ย ผมอยู่โซนนี้ผมอยู่โซนนี้ผมอยู่โซน
สีเหลือง
หาก่อนหาก่อน
ฝั่งนี้ให้
เฮ้ยอันนี้ใช่ปะเนี่ย
เอาว่ะโอ้ยโอ้โห
สีเหลืองอยู่สีเหลืองใช่ปะ
โอ้ยกูตก
ตกพี่ตกเลย
เดี๋ยวทีนี้มันไม่เกมนี้ไม่มีตกเลยเหรอ
กูตก ไม่ผมตกผมตก
ด้วย
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวโซนกลาง
ผมจะขึ้นไปเอาห่วงแล้วผมตก
อ๋อ
เฮ้ยเราได้อยู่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 
เดี๋ยวเล่นโซนกลางเดี๋ยว
เออ
พี่สีแดง
พี่เล่นโซนกลาง
เฮ้ยสีน้ำเงินมันได้วงทอง
สีแดงมันเก่งจริงเฮ้ย
สีน้ำเงินมันได้วง
พี่ขอร้อง
เฮ้ย
ทอง
โดนน้ำเราโดนน้ำเราโดนน้
ขอร้องละ ขอร้องละ
พุ่งไปพุ่งไปแล้ว
ำเราโดนน้ำเราโดนน้
สวยแล้วสวยแล้ว
พี่กำลังดูตัวใครอยู่เนี่ย
ำเราโดนน้ำ
โอ้ยสวยแล้ว
เอาตัวนี้เออสวย
ผม ได้มาหนึ่งแล้วผมได้มาหนึ่งแล้ว
เฮ้ย ตีเสมอตีเสมอตีเสมอ
เฮ้ย
ผมได้
สวยแล้วสวย
ตอนนี้ยังเท่ากันอยู่
มาหนึ่งแล้ว
สวยสวย
13 13 14
ได้ ผมได้รัวๆเลย
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เฮ้ยมงทองมงทองอยู่ฝั่งนู้น
ได้รัวๆเลย
เฮ้ยวงทอง
มงทองอยู่ฝั่งนู้น
สีเหลืองวงทอง
อ้า ไปอยู่
ไป
ไอ้ตรงกลาง
ฝั่งโน้น
มงทอง
ผมได้รัวๆเลย
ไอ้สีเหลือง
ฝั่งโน้นวิ่ง
ผมได้
ไอ้เหี้ยนกไอ้
ไป
รัวๆเลย
นกไอ้หน้าโง่ไอ้นก
ผมได้รัวๆเลย
มง
หน้าโง่
ผมได้
ทอง
ไอ้สีแดงไม่วง
รัวๆเลยผมได้รัวๆเลย
อ้า
โอ้โห
ผมได้รัวๆเลย
เฮ้ยด้านขวาด้านขวา
รัวๆเลย ผมได้รัวๆเลยผมได้รัวๆเลยผมได้รัวๆเลยได้รัวๆเลย
สวยสวยสวย
เฮ้ยเรานำเรานำ
วิ่งไปไป
เอาว่ะ
ไป
เอาว่ะ
เรานำเรานำ
เอาว่ะ
ได้อยู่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 
เรานำ
ได้รัวๆเลย
ยังไงยังไง
ได้รัว
เออ
ได้รัว
สวย
เฮ้ยโอ้โห
ได้
เออเรายังนำอยู่เรานำ
หนึ่ง
รัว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 เรานำเรานำเรานำ
อยู่ 28แล้ว 28แล้ว
ได้สี่ได้ห้าได้หก
ไปต่อครับไปต่อครับอย่าหยุดครับ
ได้เจ็ดได้เจ็ดได้แปด
สวยครับน้องสวยครับน้อง
เฮ้ยมงทอง
โอ้เอาว่ะ
เฮ้ยใกล้ๆวงใกล้ๆตรงนี้วง
มงทอง มงทอง
เฮ้ยไปเอา
ใกล้ๆวงทอง
มงทอง
พี่ไปเอาไปเอา
สวย
เฮ้ยนำนำสบายสบายสบายแล้ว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 นิ่มๆเลยนิ่มๆเลย
ใครไม่รู้แล้ววงไหนอยู่วงไหน อยู่เราดูใครอยู่เนี่ย เออ
นิ่มๆนิ่มๆเลยนิ่มๆเลยนิ่มเลย
40 วิ 39 38
ได้อยู่
เอาตัวไว้ครับเอาตัวไว้ครับ
ชิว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 
ไปหนึ่ง
35
ไปหนึ่ง
33 32ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วยังนำอยู่ยังนำอยู่
ให้เราน้ำเดือดน้ำโด่งน้ำโด่งสวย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 
สวยครับผมสวยครับ วิ่งมาฮะวิ่งมาฮะ
โอ้ยมงทองอีกแล้ว
ครับผมเอ้ยวงทองวงทองวงทองเอ้ยเอ้ยน้องสีน้ำเข้า
มงทองอีกแล้วโอ้โหชิวชิวบอกเลยว่าชิวชิ
โห
เร็ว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 
ว
เรา
นำโด่ง
double kill
น้ำโด่งเราน้ำโด่ง
แล้วว่ะ
อยู่แล้ว double kill
คืออันนี้นี่คือแบบว่ามีคนแบกแล้วพี่สบายแล้ว
คิว
พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วแบกแบบชิวๆ
โอ้ย
สบายสบายสบายนิ่ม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 
เออ ไม่มีใครตามทัน
พวกเราได้สีทองเลยว่ะ
โอ้ได้เยอะจัดอะแต้ม
เมื่อกี้พี่ไม่น่าซ่าเลยอยากจะไปลองผลักโลก
มีสิทธิ์ที่จะชิงเลยแล้วเนี่ย14 คน
14 คนเฮกซากอน
โอ้
มันจะเตะบอลก่อนไหมเนี่ยยังคิดอยู่เลยเนี่ย
เยอะเกิน เอออาจจะเตะบอลก่อนก็ได้
เฮ้ยพี่ สี่แล้วไม่ใช่เหรอ
14 ยัง
บางทีก็6 เกมได้
เดี๋ยวนี้ห้า
เรียบเลย
โอ้ยจำ
เดี๋ยวนี้ห้า
อุ้ยแข่งแล้วว่ะ
เท่าดาว
อุ้ย
แข่ง
ชิงเลย
แล้ว
เลย
อ่ะ
เราอยู่เยอะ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 เราสบายเราสบายชิวชิวชิว
พีชีพ
นี่คือแบบ
พีชีพ
จะมีสองคนไปแบบลุมดึงน้องๆว่าอีกคนนึงกระโดด
ใช่ใช่แต่เราโดดไปก่อนเดี๋ยวเราให้เหลือคนน้อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดึงคนอื่น
เนฟเอาชัวร์ไปเนฟเอาชัวร์ไป ใครก็ได้
ใครก็ได้เดี๋ยวรอเหลือน้อยๆแล้วเดี๋ยว
เนี่ยตัวสุดท้าย
ไม่แต่
ผมโดดลง
เน็บเข้าคนแรกนี่ด่านแรกอ่ะมันน่าจะเหรียญเยอะสุดมั้งถ้าเน็บได้แชมป์อ่ะ
เออว่ะ ใช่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 
อ๋อเออใช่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 
อ่า
โอ้ยโอ้ย
แต่ผมอาจจะตกก็ได้นะ
ชิบหายแล้วมันแบ่ง
อุ้ยพื้นสั่นพื้นสั่น
สองโซน
กระโดดข้ามได้กระโดดข้าม
อุ้ย
กระโดดข้ามได้กระโดดข้ามได้กระโดดสองทีข้ามได้
ได้
แบ่งสองโซนว่ะ เฮ้ยไอโซนนี้ไอโซนนี้ว่ะ
อุ้ยเฮียสามโซนว่ะ
เฮ้ยแปลกๆว่ะไอ้สัตว์แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ
แปลกๆกว่ากู
อุ้ย
ไปนู่นดีว่ะ
แปลกๆว่ะแปลกๆว่ะ
ยังไงยังไงจะ
แปลกๆว่ะ
ไปนู่นดีว่ะ
อยู่โซนไหนครับผมเลือกเลยครับ ใครคิดว่าดวงดี
เฮ้ยสองคน
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อ้าวโอ้โห
ชิบหายแล้วชิบหาย
ไอ้ใครเอาใครตาย
มีคนตกมีคนตกใครตกไป โอ้ man down man down
ผมตกไปแล้ว ผมตกไปแล้ว
โอเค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 โอ
ชิบหายแล้ว
ได้อยู่
โอ้โ
เคโอเค
ได้อยู่
ห
ใจเย็นใจเย็นทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในการ control ทุกอย่างอยู่ในการ control
ได้อยู่ ยังคุมสถานการณ์ได้อยู่ยังคุมสถานการณ์ได้อยู่
เหลือกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือหกคน
ชิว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 
เหลือห้าคนแล้วเอ้ยเหลือสี่แล้ว
สี่ เหลือสี่คน
ล่วงไปอีกหนึ่ง
เฮ้ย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 
เราอุ้ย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 
เออ
เฮ้ยเอาเช็ดแม่ไม่ชิวแล้วอย่างนี้แปลกๆละ
อ้าว
ไอ้เอ้
อย่างนี้แปลกๆอย่างนี้แปลกๆ
ย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้วไม่ผิดแผนผิดแผน
อย่างนี้แปลกๆอย่าง
อุ้ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
นี้แปลก
ตัว
หนึ่ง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 
ๆอย่ากดดันกูอย่ากดดันกูอย่ากดดันกูขอแค่นี้อย่ากดดันกู อย่ากดดันกูอย่ากดดันกู
ได้อยู่ได้อยู่ มันไม่เก่งมันไม่เก่งเฮ้ย
โอ้
แน่นเท่าไหร่
อุ้ย
หุ่นยนต์มาด้วยไงล่ะ
แต้มผมแป๊บนึงนะ
เท่าไหร่
โอ้โหได้สามทองกันเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ป่ะเอฟกี่ทองอ่ะ
ไม่สิ
ผมได้ 1,200 1210เยอะเยอะ
ของพี่215 1210
เท่โคตรเยอะ
1210
440
มาแล้วดอแดช
สายสืบบอกว่าสายสืบเขาบอกว่าเกมสองเขาก็ไม่ได้มงเหมือนกัน
อ้าว
<laughs>
ตามผมตามผมผมเซียน
ได้ครับผม
ประตูสุดท้ายประตูกลาง
เฮ้ย
ใช่ใช่ประตู
มันรู
อุ้ย
ท้ายประตูกลาง
มันมีรูใช่ไหมมันมีรู
ไม่พี่
ชายตาเหี่ยว
ใช่ไหม
ไอสามเหลี่ยมสีชมพูอ่ะข้างล่างอ่ะมันจะเล็กเล็กกว่าอันอื่น
อือหือ
อุ้ยชายตาเหี่ยว
เฮ้ย
จริงๆอ่ะจริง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 
อันไหนบ้างอ่ะ
ไม่อ่ะมันดูได้แค่สามแถวหลัง
เฮ้ยผมเห็นละ
อ่ะ
อ๋อ
แถวแรกดูไม่ได้
แถวแรกนี่ไงนี่ไงผมเห็นผมเห็น
สาย
แถว
ไป
มือ
นี้แถวนี้
พี่เชื่อสายสุดใช่ไหมสายสุดเออ
มา
นี่ไง
สายสุด
ขวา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 
<laughs> ได้ได้ได้นำเลยไป
พี่โดนน้องเขาทับ
ขวาสองอัน
โอเคโอเค
นี่ไง
เตี่ย
ไปไปนำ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 
อันนี้เอาไม่ใช่
หรือเปล่าแล้ว
แอดเอ้ยเอ้ย
แปลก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 
หรือเปล่าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอน้องเขาทับพี่เจอน้องเขาทับอุ้ยฝูงชนหลั่งไหล
พี่เจอน้องก็ทับเหรอ เออมาตามผม
โอ้โดน
ไอ้ตรงกลางไอ้
อันนี้
ทับอีกแล้ว
ตรงกลาง
อันนี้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 
โดนทับอีกแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
เอา
อันซ้ายสุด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 
อันซ้ายสุด
อันกลางอันกลางอัน
เฮ้ย
ยังได้
เอาว่ะ
กลางอันกลางอันกลาง
อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอาว่ะ
ยังได้อยู่
อันกลาง
เอาว่ะ สวย
เอาให้ผมเข้าไปด้วยให้ผมเข้าไปด้วย
สวยผมขอประตูได้ปะผมขอ
โอ๊ย
มาเร็วมาเร็วทันไหมทันไหม
ประตูได้ปะ ขอประตูขอประตูประตู
เออ ทัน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 
ขอประตู
สบาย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  ที่10ที่ 10
เหี้ยไม่มีใครลากผมไปเลยไอ้สัส
ไปล็อกสิบ
ไม่
ออกประตูไปด้วย
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้า
กาแตก
กาแตกเหรอ
<laughs>
ล่วงไปแล้วคนหนึ่ง
กู เห็นกล้าแบบโดดอยู่กลางอากาศอะค้าง
ไม่นะ
ตะกี้คือจะเอาประตูเข้าเส้นชัยไปด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้
โอ้ยแล้วนี่คัดไวเนี่ยถ้าด่านนี้ นี่น่ารอดไม่เกิน20หรอก
เราจะมาเป็นเจไดอีกปะ
จะไปยืนจะยืนบังอ่ะพี่
อ่า มันจบแล้วอนาคิน
แวะสักหน่อยได้อยู่
ข้าอยู่ที่สูงกว่า อุ้ยแถวหน้า
ผมไปเข้าที่หนึ่งให้ดีกว่าเอาแต้ม
ได้อะ
เอ้ยมันดึงผม
อุ้ยโดนดึงอีกแล้วอุ้ยมีคนดึง โอ้ โอ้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 
โอ้
โอ้โอ้โอ้ น้องๆเขาหลั่งไหลเข้ามา
น่าจะที่หนึ่งไม่ได้ละโดนดึง โอ้ยดึงทำไมเนี่ย ขอลายเส้นเหรอ
เฮ้ยพี่ที่หนึ่งให้ได้อยู่
สวย
จะได้พี่อย่างเตียนเลย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
มันจบแล้วอนาคินข้าอยู่ที่สูงกว่า
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเน็บได้เน็บได้อยู่เน็บได้อยู่
เดี๋ยว เออ ว่า ของจริงของจริง
ยังไม่น่าทื่อเลยกู
ไปแล้ว
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งโอเคโอเค
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
หนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
เออเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครโดนซัด <laughs> ใครโดนลูกตุ้มซัด
เออ
พี่บวงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยน้ำมาปลากินมด
พี่บวงจะเล่นเจไดอยู่พี่บวงเล่นเจไดอยู่
น้ำมาปลากินมด วิ่งเอ๋
พี่บ่วงรอดไหม
รอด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 สวยพี่บวงพี่บวงใจเย็น
รอดรอด
เฮ้ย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 
เด็กเท่ เด็กเท่
พี่บวง
Come
เด็กเท่
face your doom boy
เฮ้ย ขาดไปเอามันตกเอามันตกรอบไป
เดี๋ยว
ตบเลยผ่าน
เอ้ยเอาอ่ะ
ตบสองตบสามค่อยๆผ่านไป น้องเขาจะเล่นน้องเขาจะเล่นมันไม่ปล่อยด้วยวะน้องไม่ปล่อยด้วยวะ
พี่บวงพี่บวง
ไม่ พี่ระวัง อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยเกมบอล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 
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เหลือ12
อ๋อ
เฟกโดดูมว่ะ
อย่างปั่นเลย
เตะบอลครับ
เก็บแต้มคิว
เตะบอล
เก็บแต้มเกียร์
เราไม่วัดแต้มเหรียญเราวัดแต้มคิว
โอ้ยหูไม่บอลว่ะ
อุ้ยโอ้ยแล้ว
เดี๋ยว อะไรวะน่ะ
ใจมันแข็งจังวะเนี่ย
โอเคงั้นแปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้ว
แปลกๆละ
เอา6คน
อ๋อมีคนออก มันมีคนออก ไม่ใช่เลขกู้
โอ้ย
เออมีคนออก นะ
ออกทำไมวันวะเนี่ยอะไรจังเออ
ใช่
โอ้โห
ขวาขวาขวา อุ้ยน้องเขาโดดไปแล้ว
อืม น้องเกียน
เฮ้ยเฮ้ยใคร
อุ้ย ล่วง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโดนดึง
เฮ้ยไอ้กล้วยไปแล้ว
เฮ้ยพี่กระโดด แรงไป
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าจับกูอย่าจับกู ไป
เฮ้ยจะรีบไปแล้ว
โอ้ย
รอก่อนรอก่อน
เอาไงวะเนี่ย
แผ่นไหนไม่ขยับ
สถานการณ์มันตึงเครียดว่ะ
เราต้องมีคนเสียสละ
เฮ้ย แผ่นที่สามว่ะจาก
ไม่
ฝั่ง
ซ้ายอ่ะ
เสียสละ
นู้นป่ะวะฝั่งนู้นแน่เลย
ชัยชนะไม่เกิด
ฝั่งไหนกันแน่วะเนี่ย
ผมว่าแผ่นที่สามจากซ้ายอ่ะจากซ้ายอ่ะแผ่นที่สามอ่ะ
อย่าจับน้อง
ยังเดินต่อได้ยังเดินต่อได้เนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเนี่ยเออ
<laughs> สวย
ซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดพี่ซ้ายสุด
พี่เห็นพี่รู้พี่เห็นพี่รู้พี่เห็น
ซ้ายสุดเออ
เฮ้ยสุดได้สุด
ซ้ายสุด
เฮ้ย
ได้
กูไปด้วย
เฮ้ยรอกันก่อนรอกันก่อน
เฮ้ยกูไปด้วย
ไม่
อย่า
ขอจับหน่อยกูขอจับหน่อยเดี๋ยวกูตก เดี๋ยวกูลื่นกูขอจับหน่อยไป
เฮ้ยผมว่าตรงไปได้เลยนะ
เฮ้ยแป้งไปซ้ายได้กว่า เราต้องดันมันไปอะลองดันมันไปดูอะ
ซ้ายสุดไม่ได้ซ้ายสุดไม่ได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเขาจะฆ่าผม
ขอจับหน่อยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
จ้องมอง จ้องมองจากข้างหลัง
อย่าดันกูอย่าดันกูอย่าดันกู
<laughs>
ไม่
รอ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 
รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งดันรอก่อนดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึงเกมไว้ดึงเกมไว้ดึงเกมไว้
ดึงไว้พี่ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ช่วยกูด้วย
ดึงไว้ดึงไว้
ช่วยกูด้วยมันจับไม่ปล่อยเลยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมันจับไม่ปล่อยเลยไอ้หมีควายไอ้หมีควาย โอ้โหไอ้สิงโตมึงตกนะกูขู่แล้วนะ มึงตกนะ แต่ตกไปอีกหนึ่งโอ้มันปล่อยมันปล่อยว้ากูจะตกกูจะตกกูจะตกขอดึงเลย
เจอแล้วเจอทางแล้วเจอทางแล้วเจอทางแล้วเจอ
ไปไปไป
ไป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 
ทางแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ไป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 
ไปแล้วไม่
รอดหมดปะ
รอดหมดมั้งเหมือนจะหมดนะ
รอดหมดปะ เอาล่ะ
เอาละ
มีเรา3คนแล้วก็ไอพวกนี้อีก3คน แย่งหาง ตัดเลย
โอ
เอ้ยแย่งหางอ่ะ
้
โอเคโอกาสชนะก็คือ 50-50
เน็บให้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 เน็บ
แม่ง
เอางี้ถ้าสมมุติว่าใครถือหางได้ปุ๊บอีก2คนเป็นบอดี้การ์ดโอเคป่ะ
โอเคโอเค
คอย
ได้อยู่
ตอนนี้
แบบดึง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หางอยู่กับใครวะอยู่กับเอ้ยอยู่กับคนอื่น
ดึงคนอื่นดึงคนอื่น
อยู่กับคนอื่นอยู่กับไอ้นักกีฬา
โอเคโอเค เปิดเลขชื่อนะครับกดแท็บเปิดเลขชื่อแล้วมันจะเห็น เวลามันแอบหลังที่กำบังจะเห็นตัว
พี่ไล่มันอยู่พี่ไล่มันอยู่
กลางกลาง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันจะขึ้นไปข้างบน
ได้
สวย
ได้
ได้ได้ได้แล้ว
สวยสวย
กันเลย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 เดี๋ยวค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ไอ้จับอยู่จับมังกรอยู่ใจมังกรอยู่
บังให้บังให้บังให้พี่บังนักกีฬาให้ละ
จุกอยู่จุกอยู่
เฮ้ยมันไปดักนะมันไปดักไอ้มังกรไปดัก
มังกรไปดัก
เยอะแค่เอาอ่ะ
โดดมาโดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลย
ทีมเวิร์กจะจัดเฮ้ยระวัง
เฮ้ยนักกีฬานักกีฬา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนักกีฬา
เฮ้ย แย่ง
ครับเออ
สวยสวยสวย
พี่ได้มาแล้วพี่ได้มาแล้ว
ไปไปไปจับให้เอ้ยจับ
อะไร
จับไว้จับไว้จับไว้
ให้จับให้ เอาไอ้เหี้ยจับอีกคน
มันไม่ใช่กู
โอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไม่ห่วง
ไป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  จับแล้วจับแล้วจับนักกีฬาไปแล้ว
ยังไง
มังกรมันตามมามังกรมัน
เฮ้ยพี่มันดัก
พี่บวง
นักกีฬามันเซียนว่ะ
พี่บวงอ้าพี่บวง
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สมาธิ
สวยสวยพี่ไปไปวิ่ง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 
อืม
โดด
อุ้ย
เอ้ย แปลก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 
มันเซียนจริง
พี่ดึงไอ้ตัวหลังให้อยู่จับนักกีฬาเลย20 วิ
เฮ้ย
โอ้ยเหยียบประกบไม่โดน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปดักข้างล่างเผื่อมันร่วง
เฮ้ยมันเซียนว่ะ
เฮ้ยมันเซียน10 วิ
ได้อยู่
ผมได้ ผมไปแล้ว
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ดึง
จับจับจับ
ผมไป
ไว้ดึง
จับจับ
แล้ว
ไว้แล้วดึง
จับ
ดึงมันไป
ได้แล้ว
ผมไปแล้ว
ไม่ไอ้นักกีฬา
ไม่ทันแล้วนักกีฬาไม่ทัน
เอ
ผมไปแล้ว
แล้ว
อ
เฮ้ยเอาว่ะ
มีผมไว้ทำไมเนี่ย
ไม่เป็นโค้ชเป็นโค้ชไงเป็นโค้ชเมื่อกี้ถ้าไม่มีโค้ชคือ
อ๋อเป็นโค้ชเป็นโค้ชเป็นโค้ช
นั่นคือทีมเวิร์กแล้วเมื่อกี้ไม่มีกล้าพูดนะไม่ชนะหรอก
อืม ใช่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 
เป็นคนสั่งแผนคนสั่งแผน 1140
1140บวก1250ใช่ไหม
แต่ตาแรกอะได้เยอะจริง
ตาแรกผมจำ
เออ
ไม่ได้วะ
1,200 กว่า
12 กว่า
1210 1210
อันนี้หมดยังอ่ะพี่หรือต้องรอ
รอน่าจะรอตอน 3 ทุ่มเลยปะ
เราได้ 3 เกมเองนะ